คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะเนาะอ่าเป็นชุดวัดใจบนนะคะ ชุดวัดใจบน วันนั้นนาคลงเลขหลักนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดให้เนาะ ก็ นาคบอกว่า เพื่อนๆพี่ที่ว่างก็คือเอาไปตัดก่อนได้เลย แต่วันคลิปนี้นะคะก็คือจะตัด แล้วก็คัดตัวเลขออกมานะคะ คือ อ่าตามนี้นะคะเนาะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมาดับเดี่ยวนะคะ เอาดับเดี่ยว ดับเดี่ยวของนาคมีหลักเดียวนะคะเนาะ แต่ก็ดับนะคะเพื่อนๆพี่ อันนี้คำเตือนจากช่อง พี่ที่คอมเมนต์มานะคะ ก็คือขอ วันวันคือวันวันนี้ไปดูไปดูไปดูที่คลิปสั้นนะคะเพื่อนพี่ไปดูคลิปสั้นเนาะนาคไม่ได้เอามาลงในคลิปปกตินะคะ อันนี้คือนาคเรียกในเรียกคลิปปกติ แต่ถ้าวันวันนะคะ เป็นวันวันเนี่ยคือมันเป็นตัวเลขที่ไม่ได้คิดนะคะ นาคก็เลยไม่ได้เอามาลงในในนี้นะคะ นาคไปลงในคลิปสั้นนะคะ อ่าพี่ที่ถามนะคะ ก็คือไปดูที่คลิปสั้นนะคะ เนาะ วันนี้เด็ดๆนะคะ <laughs> วันนี้ง่ายสุดที่จะง่ายแล้วนะคะเพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่จะไปจิ้มตรงไหนก็คือเอาไปได้เลยนะคะเนาะคือง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงนะคะ ตั้งแต่เช้ามานะคะนาคจิ้มไปนี่ก็คือ น่าจะสี่ ใช่ไหมสี่ดอก ดอกดอกแรกดอกสองสามสี่ใช่ นาคจิ้มไปทั้งหมดนี่ สี่รายการแล้วนะคะเนาะ ก็ปังมาทุกรายการนะคะพี่แล้วก็มีหลักเลขแค่ตัวเดียวแค่นั้นนะคะ ที่พี่จุกเขาบอกนะคะ เพื่อนๆพี่ก็ใครชอบตัวเดียวก็ เอาตัวนั้นไปแต่ สังเกตดูอีกอย่างหนึ่งคือ เพื่อนๆพี่ดูคือตัวเลขมันมักจะไปไปไปอยู่ตรงส่วนไหนนะคะในในแต่ละวันนะคะลองดู ย้อนดูนะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายนะคะเพื่อนพี่เนาะมันไม่ยุ่งยากนะคะมันง่ายง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงอะคะแนนที่จะเอานะคะคือไม่ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ต้องรอหนึ่งกับสิบหกนะคะ วันวัน รอบโลกทั่วโลกเลยแล้วแต่ว่า ใครจะเอาไปตรงส่วนไหนนะคะ <laughs> คือมันง่ายอ่ะ มันง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไงนะคะเนาะนาก็ต้องบอกว่ามันง่ายไป นาคเก็บไปสี่รายการแล้วนะคะ หลักเดียวๆนะคะพี่ๆแล้วก็ อ่าวันเกิดน้องเขาแค่นั้นนะคะ อันนี้นะคะหน้าก็คัดออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็มีหลักตามนี้นะคะ มีหลักตามนี้ แล้วก็ดับนะคะ ดับนี่คือนาคจะใช้ตัวนี้เนาะของนาคนี่คือมัน เอาเฉพาะชุดที่มันเดินนะคะพี่เนาะงวดที่แล้วคือมันดับงวดที่แล้วนี่คือมันดับอ่า ดับสามงวดนี้คือดับสองนะคะ อันนี้สิบหน่วยนะสิบหน่วยสิบหน่วยเท่านั้นนะคะแต่ของนาคมันมีแค่ดับตัวเดียวอ่ะ มันมันมีคือมันมีหลายสูตรนั่นแหละแต่ทีนี้ว่าสูตรเนี้ยคือมัน มันก็เดินดีนะคะนาคก็เลยหยิบตัวตัวนี้มาใช้ ก็ดับไปก่อนนะคะเนาะเพื่อนๆพี่เนาะ ดับหลักนี้ไปก่อนเดี๋ยว เราได้หลักที่มันเดินดีอีกเราค่อยมาดับอีกนะคะอันนี้ก็คือดับสองเนาะ ดับสองนะคะเราก็ดับ ดับหลักสองไปอีก เนี่ย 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 เนี่ยมันก็จะเหลือ เดี๋ยวมันก็จะเหลือ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ดูเนาะ ดับเดียวนี่คือน่าจะเขียนไว้เนี่ยข้างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะเหลืออยู่ ตามที่ขีดนะคะเพื่อนพี่เนาะ แล้วก็ อ่า แล้วทีเนี้ยคือมันจะคัดคัดได้อีกนะคะเนาะเดี๋ยว ล็อกสี่ล็อกสี่กับล็อกหกไงเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งนะคะพี่เนาะแต่คลิปนี้ก็คือ ตัดตัวเลขออกมาให้นะคะก็คือมันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ดับ ดับสองนะคะเนี่ยดับสองเนาะแต่หน้าไม่ได้กากบาทนะคะหน้าเขียนเขียนด้านข้างนี้เนาะเพื่อนๆพี่ลองดูเนี่ย มันก็จะออกได้เป็นสิบชุดเลยนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบอ่าสิบชุดเลยนะคะคุณพี่และตัวเลขมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะเนี่ย แล้วก็ล็อกสี่กับล็อกหกเดี๋ยวน่าจะมาตัดให้อีกทีนึงนะคะเนาะแต่เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนาคจะลงสิบหน่วยสิบหน่วยไป แล้วก็เดี๋ยวหาสิบหน่วยมาตัด มาชนมาชนกับตรงนี้ เพราะว่างวดที่แล้วนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่คือนาคก็ใช้ใช้หลักตัวเดียวกันนะคะ กับกับของงวดนี้ ใช้แผ่นเดียวกันเนาะ แต่นาคไม่ได้เอามาลงนะคะ เพื่อนๆพี่เนี่ย หวยมันก็จะอยู่ในนี้นะคะ ส่วนงวดนี้ก็จะตัดออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ แล้วก็ล็อกสี่ ล็อกสี่กับล็อกหกเดี๋ยวนาคจะมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ล็อกสี่กับล็อกหกเดี๋ยวจะมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะคะเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ